สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอา เหรียญหลวงปู่ทิม รุ่น อรหันต์พุทโธ ปี18นะครับ หลวงปู่ทิมออกแม่น้ำคูเก่านะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เรามาให้ชมอันนี้อยู่ในกรอบนะอยู่ในตลับนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในจะมีความชัดเจนสวยงามขนาดไหนนะครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ของได้ของชาวบ้านมานะครับ เดิมๆเลยครับผม เรามาดูกันครับ ครับดูกันครับผมออกแกะออกจากตลับแล้วนะครับ หลวงปู่ทิมออกวัดแม่น้ำคูนะครับ แม่น้ำคูเก่า ออกปี18พิมพ์ รุ่น อรหันต์พุทโธนะครับ ดูใกล้ชัดๆนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงครับผม พระสวยงาม ขอบตัดนะครับผม ขอบจะเป็นขอบตัด พระสภาพสวยสมบูรณ์นะครับเรียกรุ่นอรหันต์ พุทโธ นะครับ ที่ ระลึกงาน ฝังลูกนิมิต วัดแม่น้ำคูเก่า อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่ครับ ห่วงเจาะแล้วปิ้นเลยครับ เหรียญสวยสมบูรณ์หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ราคายังไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ หลักหมื่นต้นๆนะครับ สวยงาม สวยมาก ความสวยความชัดเจนดูขอบข้างครับ เป็นเหรียญขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับ ห่วงปิ้นขึ้น เจาะปิ้นเลย เหรียญ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ครับ ยังไม่ได้ใช้เลยครับ นี่ครับ สวยมาก เหรียญรุ่นนี้ก็ เริ่มจะมีราคาแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่จับต้องได้ครับ หลักหมื่นต้นๆเองครับ ออกแม่น้ำคูเก่านะครับ ปี19นะ สวยงาม กรอบข้าง นี่ครับ พระเหรียญหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่นะครับ ในตะแคงสองตะแคงข้างครับ เหรียญรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ ออกแม่น้ำคูเก่านะครับ ออกปี18นะครับ เหรียญสวยมากครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ หลักหมื่นต้นๆเองนะครับผม นะครับ ดูให้ชัดเจน มีเส้นเงินคอ ตะแคงส่องนะครับมีขอบตัด ขอบตัดจะขาด หนังสือจะเป็นแท่งเลยครับ แท่งคมชัด ห่วงก็ปิ้นนะครับ ท่านจะเป็นมิตินะครับ ออกมาเป็นมิติเลย ดูช่อง นะครับ เหรียญ หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ออก ที่ วัดแม่น้ำคูเก่านะครับอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ ปี18นะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่มี พุทธคุณสูงเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ นัดระยองครับขอบคุณครับ